ค่ะวันนี้จะมารีวิวน้องข้าวหอมนะคะ วันนี้น้องข้าวหอมเขาจะมา ทำการบ้านนะคะ เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนแล้วก็กินไอติมนะใช่ไหมคะใช่ไหมคะ แล้วก็กินช็อกโกแลตใช่ไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ น้องข้าวหอมก็จะมาเขียนการบ้านค่ะ ดูนี่ค่ะ วันนี้วันที่ 22 นะคะ เดือนมิถุนายน 2565 นะคะ น้องข้าวหอมจะมาทำการบ้านนะคะ วันนี้ได้การบ้านอะไรคะ ตัว J กับตัวอะไรคะเนี่ย F
เยอะ
G
เยอะ
เดี๋ยวดูข้าวหอมนะคะ เขาจะทำสวยไหม จะออกนอกเส้นหรือเปล่า เริ่มเลยค่ะ Let's go โอ้โห น้องข้าวหอมเขาทำสวยมากเลยค่ะ สุดยอดไปเลย เพื่อนๆทางบ้านทำสวยเหมือนน้องข้าวหอมไหมคะเนี่ย หลานนะนี่ทำสวยมากๆเลยนะคะ เขาอยู่แค่อนุบาล2เองนะคะเนี่ย ยังทำเก่งขนาดนี้เลยนะ ดูสิคะ แววตามุ่งมั่นตั้งใจมากเลยนะคะ แสดงว่าอยู่โรงเรียนก็ต้องเก่งแน่ๆเลยใช่ไหมคะ โอ้ แล้วเพื่อนๆทำเก่งแบบนี้ไหม โอ้ โรงเรียนของข้าวหอมนะคะ มีแต่เด็กเก่งๆนะคะ ดูสิคะ เขาทำการบ้านเขาเก่งมากๆเลยนะคะเนี่ย ทำไม่ออกนอกเส้นเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้โห เขียนสวยมากๆเลยค่ะ เขียนเร็วด้วยนะคะ อันนี้ออกนอกเส้นนิดนึงก็แก้ไขได้ค่ะ ใช่ไหมคะ นี่เรามาดูหน้าตาน้องข้าวหอมชัดๆนะคะ หน้าตาน่ารักมากเลยนะคะเนี่ย โอ้ น่ารักมากเลยนะคะ ชุดเขาก็สวยมากเลยนะคะ ชุดสวยมาก เพิ่งซื้อมาเมื่อวานนะคะเนี่ย น้องเอลซ่ากับอะไรนะ
นะ
กับแอนนาใช่ไหมคะ สุดยอดไปเลย อันนี้กระเป๋าก็เพิ่งได้มาใหม่นะคะเนี่ย เมื่อวานนี้สวยมากเลยเนาะ
ซื้อมัน
คู่กับเสื้อเลยใช่ไหมคะ
เขาเล่นก็คู่เหมือนกัน
รีบทำการบ้านเลยนะ อ๋อเหรอคะ
เขาเล่นก็คู่เหมือนกัน ลิซ่าก็คู่เหมือนกัน
เหมือนกันเลยใช่ไหมคะแพงแน่เลยนะคะ
ใช่เหมือนกันหมดเลย
ว่าไหม
บ๊าบ๊าไม่ยืนร้อยดิ
โอ้ย ลบมันไม่สวยค่ะ อันนี้
อันนี้ไม่สวย
ค่ะ ต้องทำให้สวยค่ะ จะได้ไหล โอ้ เพื่อนๆดูเขาทำตัว J เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นตัว F นะคะ โอ้โห ทำสวยมากๆเลยค่ะ ตัวนี้เขียนยากนะคะ แต่น้องข้าวหอมเขาก็เขียนไม่ออกนอกเส้นเลยนะคะเนี่ย เขาทำสวยมากเลยนะคะ เพื่อนๆที่บ้านทำสวยเหมือนน้องข้าวหอมไหมคะเนี่ย อันนี้น้าหมวยจะให้คะแนนเต็ม10เลยนะคะ เพราะว่าทำสวยเหลือเกิน อันนี้คือต้องเขียนเองนะคะ ไม่มีเส้นปะ น้องข้าวหอมเขาก็ทำได้นะคะ ขีดแบบนี้ด้วยค่ะ ขีดออกไปเหมือนเพื่อนๆเขา ขีด ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ข้างล่างด้วยค่ะ
อันนี้มันต้องเขียนชื่อข้าวหอม
อ๋อเหรอคะ ต่อไปตัว G นะคะ โอ้โห น้องตัว G น้องข้าวหอมเขียนเร็วและเขาเขียนสวยมากเลยนะคะ คือน้องข้าวหอมเขาทำการบ้านแค่แป๊บเดียวก็เสร็จนะคะ เพราะว่าเขาเก่งมากเลยค่ะ โอ้โห ไม่มีเส้นเขาก็ยังทำได้เขาเก่งมากๆเลยค่ะ โค้งโค้งขึ้นขึ้น โค้ง โอ้โห เพื่อนๆดูสิตัว G น้องข้าวหอมทำสวยมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ
แต่
ตัวต่อไป
อันนี้มันไม่ได้อะ
โอ้ยังไม่สวยหรอคะ ยังไม่ตามมาตรฐานหรอคะ
เดิน
<laughs> เอามาลบแล้วก็เขียนเพิ่มเลยค่ะ เฮ้ยเขาทำสวยนะ นี่นี่นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันเอียงนิดนึงใช่ไหมคะ
ไม่
เออ นี่นี่เบียดูนะ เขาทำจุดๆทำมาให้ตรงนี้ใช่ไหมบีบีก็ขีดตรงนี้ออกเข้ามา ก็โค้งอย่างเงี้ยชึบชึบชึบ บีบีทำบ้างสิ
ตรงไหนอะ ตรงนี้เหรอ
จ้ะ เออ ขีดอันนี้เข้ามาข้างในหน่อย เออ ต่อไปค่ะ